จะดูแลเธอจนกว่า วันที่ฟ้าของเธอสดใส ตราบที่เมฆฝนยังไม่พ้นไป ขอเป็นคนข้างข้างเธอ
ใจจะไม่งออย่าปล่อยให้ท้อให้รอนานๆอย่างนี้เลย โอ้โห ยังอย่าปล่อยคนรักให้ทรมานอย่างนี้เลยใจเย็นนะ เดี๋ยวจะเริ่มแล้ว พี่เตรียมตัวนะผิดไปแล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกด้อมนะคะแต่ต่อไปนี้ คนที่ถ่ายรูปให้หนูสวยที่สุด เขากำลังจะขึ้นมาแต่ถ้าเสียงกรี๊ดไม่ดังหนูไม่ให้ขึ้น เพราะว่าผู้ชายของหนูเนี่ยจะต้องคนกรี๊ดเยอะๆ ผู้ชายของหนูเขาหล่อมาก ทุกคนต้องกรี๊ดดังๆเดี๋ยวหนูส่งปุ๊บขอดังที่สุดในห้างขอดังมากๆให้กับผู้ชายคนนี้ที่หล่อมากโอเคไหม ขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณแจมรชตะค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณเบสคำสิงห์ฮะ เฮ้ยพวกคุณน่าจะฟังเพลงนี้มาหลายรอบแล้วนะ ช่วยร้องหน่อยนะ ส่งยิ้มให้ความทรงจำดีๆที่มีให้กัน ในวันที่สองเราไม่มีวันจะคืนกลับมา จนกว่าจะเข้าใจ เยี่ยม ขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะขอบคุณนะครับ พอแล้ว
ทุกคนปรบมือปรบมือใจเป็นปรบมือเป็นกำลังใจให้แจมกับเบสได้ไหมคะ
ขอบคุณขอบคุณ
เขาน่ารักกันขนาดนี้เราจะไม่สนับสนุน
นี่ไม่อยู่นี่ โอเคนะ โอเคนะ โอเค ขอบคุณครับ